สาดความสนุกทั่วไทยกับ Thailand สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบห้า โดย เซ็นทรัลพัฒนา ปรากฏการณ์สงกรานต์ระดับโลกที่จัดเต็มทั้ง Culture และ Entertainment ทุกภูมิภาค แลนด์มาร์คสงกรานต์กลางกรุง เซ็นทรัลเวิลด์สร้างโมเมนต์สุดประทับใจ ประกาศความยิ่งใหญ่หนึ่งเดียว นางสงกรานต์จักรวาล สอง ปีซ้อน วิกตอเรีย เคียร์เฮดวิด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏกายในลุคนางทุงสะเทวี ผนึกควีนสีทวีปเป็นทูตวัฒนธรรม ถ่ายทอดความงดงามการสงกรานต์ไทยสู่สายตาโลก และใจละลายกับนางสงกรานต์คู่ฮอตที่สุด ฟรีนสโรชา เบกกี้ รีเบคก้า ท่ามกลางคอนเสิร์ตไทยริทึมกับศิลปินสุดโจ๊ะจากแจ๊สสปุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก และลำไยไหทองคำ มันกับไฮไลท์คอนเสิร์ตศิลปินตัวท็อปทั่วไทย บอดี้สแลม โปเตโต้ บิ๊กแอส นนทนนท์ ลิปตา โมเดิร์นด็อก ทรีแมนดาว เจเซเตอร์ กวาง เอ บี นอร์มอล และอีกมากมาย และอีกหนึ่งไฮไลท์ เซ็นทรัลเวิลด์สงกรานต์เฟส สองพันยี่สิบห้า สงกรานต์ครั้งแรกกับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ณลานมหาสุข ที่มาพร้อมกับขบวนมหาบันเทิง รวมสร้างบรรยากาศให้ครึกครื้นไปกับสองแทร็กล่าสุด รักแรกพบ ประกอบภาพยนตร์ซองแดงแต่งผี เพลงบอกรักแบบตะโกนที่มาในจังหวะสนุกสนุก และต่อด้วยยิ่งดุยิ่งชอบ เพลงที่มาพร้อมกับ Mood and Tone สนุกสนานและสดใสสไตล์ป๊อปฟังง่ายติดหู มาปิดท้ายความสนุกฉ่ำใจกลางเมืองที่ส่งให้สงกรานต์เซ็นทรัลเวิลด์เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลที่สุดของโลก
ว้าว ตื่นเต้นมากจะแบบว่าได้มาใส่ชุดไทยด้วยกันครั้งแรกเนาะเบกกี้ใช่ไหม
จริงค่ะ ใช่ก็เป็นปีแรกที่เราได้ใส่ชุดไทยด้วยกันเลย
ใช่ครั้งแรก คู่กัน
ก็ ดีเนาะประสบการณ์ดีค่ะ
คนเยอะมากค่ะ แล้วก็ happy happy สงกรานต์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ สวยไหม
สวยมาก
จริงๆก็สวยมาก
อ่าสวยมาก
ใส่นานไหมคะ
อะไรนะคะ
ใส่ใส่นานไหมคะชุดนี้
โอ้โอ้โห
โอ้
แต่งแต่งตัวตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะ
ตีสี่ทำอะไรคะ
ตีสี่หลับอยู่ <laughs> เราเล่นเอาใส่ประมาณ แต่ว่าเราใช้เวลาแต่งตัวเยอะพอสมควร่แบบตั้งแต่สิบโมงอะ
ใช ใช่ค่ะ ประมาณ บ่าย
แต่งแบบ
เออ มีแต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าทำผมชุดมันเป็นชุดที่ต้องเย็บสดนะคะใช่ก็จะ
สดใช่ค่ะ detail เยอะมากๆค่ะ
detail เยอะมากค่ะ ชอบนะใช่
ใช่สวยมากเลย
นานๆจะได้แบบมีโอกาสได้ใส่
จริงค่ะ
เต็มยศตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอะ
ใช่ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นทุกปีจริงๆค่ะ
ปกติพวกเราเป็นสายพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นช่วงเดียว
<laughs> ช่วงเดียวที่จะได้หยุดใช่
ที่พวกเรามีค่ะเพราะหลังจากนั้นก็คือ
ทำงาน
ทำงานทุกวันก็ก็เป็นการพักผ่อน recharge กันแบบรู้สึกว่า
อืม อืม
มันหลังจากนั้นมันก็จะ work hard แล้วอะ so
อืม ใช่
แสดงว่าหลังจากวันนี้ไปวันพรุ่งนี้ก็คือพักผ่อนแล้ว
พักผ่อนใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นสายออกไปลุยอะไรเท่าไหร่ใช่
พักผ่อนค่ะ
แต่เมื่อกี้เปียกไปแล้วเรียบร้อยข้างนอก
อุ้ยแต่อุ้ยแต่ แต่สนุกอะ
แต่เมื่อกี้อยากอยากเล่นด้วย
เพราะว่ามันมันร้อนใช่ไหมคะ
<laughs> พอพอมันร้อนมันร้อนแล้วพอมันมีน้ำเข้ามามันก็อุ๊ เหมือนจะอยากเล่น
จริงค่ะ
ตกใจไหมอยู่ดีโดนน้ำเข้ามา
ไม่ตกใจไม่ตกใจมันเป็นแบบว่าเห็นทุกคนถือปืนอะไรกันอยู่แล้ว แต่ว่า ก็อยากเล่นด้วย อยากมีปืนเหมือนกันนะตอนนั้นก็อยากยิงกับ
แต่เราไม่มี
แต่เราไม่มี ไม่เป็นไร
แจกรอยยิ้มแทน
ครับ
อาเชิญชวน
ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบเปียกในใจนะครับผมเพราะว่าเราจัดกันในห้างนะแต่ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดกิจกรรมให้ได้มาเจอกันนะครับผมก็ดีใจมากสนุกมากครับผมร้องเพลงนิดหน่อยสำหรับประเพณีสงกรานต์เหรอจริงๆผม ผมว่ามันเป็นเวลาที่ที่เราได้ใช้กับครอบครัวนะหมายถึงว่ากับกับที่บ้านผมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ อ่าเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าภาพจำของผมในในสำหรับวันสงกรานต์มันจะเป็นการที่เราได้แบบมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เขาไปเที่ยวกันผมไม่ได้ไปกับเขา ครับก็จริงๆผมว่าอย่างที่บอกว่าพอ อ่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปกินข้าวด้วยกันมาเจอกันไปดูหนังกันมาช้อปปิ้งมาเดินห้างด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รวมถึงการมาเล่นน้ำด้วยกันด้วยลานข้างนอกหรือว่าบริเวณแถวนี้เขาก็จัดจัดแจงพื้นที่ไว้ให้ไว้ให้ พวกเราทุกคนมาเหมือนเหมือนมาเล่นน้ำมามาปะแป้งอะไรกันได้นะครับเพราะเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นหนึ่งใน super destination ของของวันสงกรานต์เลยครับ